สวัสดีค่ะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็หลังห่างหายไปหลายเดือน ก็ได้กลับมา ในช่วงที่ข่าวไอทีไม่มีอะไรใหม่ขึ้นมา แต่ก็พร้อมที่จะนำเสนอนะคะ วันนี้ก็เลยลองคิดดูว่าจะผลิตคอนเทนต์เรื่องอะไรดี ก็เลยคิดดู มีความคิดว่า ทำเรื่อง อาชีพทางไอทีดีกว่านะคะ ว่าอาชีพทางไอทีเนี่ย มีอาชีพอะไรบ้าง ก็เลยได้พยายามรวบรวมมาว่า อาชีพทางไอทีปัจจุบันนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็พอจะสรุปได้ดังนี้ค่ะ อาชีพแรกนะคะก็คือเรื่องอาชีพ สรุปได้ประมาณ 15 อาชีพทางไอทีนะคะหรือทาง programming หรือทาง ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะก็คือเรื่องนักเขียนหนังสือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ที่เราสามารถเอาประสบการณ์ ที่พัฒนาโปรแกรมมาเขียนเป็นหนังสือวิธีการทำต่างๆที่เราเคยได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมานะคะอาชีพที่ 2 ก็คือนักพัฒนาเว็บไซต์ marketing ออนไลน์พัฒนาเว็บให้กิจการต่างๆนำไปใช้ในทางออนไลน์ได้ อาชีพที่ 3 ก็คือนักพัฒนาแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเขียนแอปให้กิจการต่างๆให้ลูกค้าดาวน์โหลดผ่าน App Store หรือ Play Store ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมกันทั่วไปนะคะอันที่ 4 นักพัฒนาระบบ Internet of Things หรือ IoT อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งนะคะ ซึ่งต่อไปอนาคตอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ อินเทอร์เน็ตจะช่วยสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้นะคะอาชีพที่ 5 คือนักพัฒนา Artificial Intelligence หรือ AI นะคะแล้วก็ Robotics นะคะ AI จะพัฒนาจนสามารถทำงานด้านต่างๆได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้นรวดเร็วคิดแทนมนุษย์ได้ดีขึ้นมานะคะเราจะเห็น AI อยู่ใน เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นนะคะ อันที่ 6 ก็คือนักพัฒนา Data Science Data Analytics Big Data การวิเคราะห์ข้อมูลยุคใหม่ช่วยทำให้ข้อมูลปริมาณมากๆจะทำได้รวดเร็วขึ้น สะดวกสบายแล้วก็มีแดชบอร์ดแสดงผล ได้อย่างสวยงามมีกราฟมีอะไรที่แสดงผลการวิเคราะห์ออกมาได้อย่างสวยงามนะคะนักการตลาดเจ้าของกิจการจะชอบมากนะคะสำหรับ present งานอันที่ 7 ก็คือ Metaverse for Smart Corporation ระบบเสมือนของ Meta ที่จะใช้ได้ดีขึ้นและ แพร่หลายเหมือนที่ Facebook ได้ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะอันที่ 8 นักพัฒนาระบบบล็อกเชนสามารถเก็บข้อมูลโดยการเข้ารหัสจะเป็นข้อมูลที่ปลอดภัยสูงถูกทำลายหรือแทรกแซงได้ยากเหมาะที่จะนำมาใช้ ในระบบธุรกรรมทางการเงินนะคะ อันที่ 9 นักพัฒนาระบบ VR เทคโนโลยีจำลองความจริงเสมือน สร้างโลกเสมือนจริง แล้วก็ AR เทคโนโลยีที่ผสานเอาโลกความจริงกับโลกเสมือนสามารถจำลอง ความในรูปแบบของ 3D ได้นะคะ อันที่ 10 และ 11 ก็คือที่ 10 และ 11 ก็คือ Edge Computing และ Cloud นะคะ คือระบบประมวลผลและจัดทำเว็บข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ ก็คือการเก็บข้อมูลผ่านระบบคลาวด์นะคะ โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ เครื่องจะพัฒนาเพื่อประมวลผลให้เราสามารถใช้งานโปรแกรมระบบและเก็บข้อมูลได้อีกทันทีในอุปกรณ์ใดๆก็ได้นะคะ อันที่2ก็คือ Microsoft Power Platform ซึ่งประกอบด้วย Power BI Power App Power Automate แล้วก็ Visual Agent อันที่ 5 คือ Power Play นะคะ Power BI ก็คือโปรแกรมที่จะช่วยวิเคราะห์สรุปผลข้อมูล จะหลายหลายแหล่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สามารถแสดงผลได้ทั้งรูปแบบตาราง กราฟ และ Visualization Power App ก็คือซอฟต์แวร์ เครื่องมือในการพัฒนาแอปพลิเคชันทางธุรกิจสำหรับ mobile แท็บเล็ตและการพัฒนาเว็บไซต์ช่วยให้ผู้ที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์สามารถสร้างแอปได้ด้วยตัวเองนะคะ Microsoft Power Automate ก็คือสามารถควบคุมสั่งการแอปพลิเคชันต่างๆ ได้มากมาย โดยมีเทมเพลตให้เลือกมากมาย ผู้ที่สร้าง Workflow ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการเขียนโปรแกรมมาก่อน ก็สามารถที่จะ ทำงานได้นะคะ เหมาะกับที่เข้า ผู้ที่จะใช้ในธุรกิจและพัฒนาระบบงาน ตอบโจทย์ลดข้อผิดพลาดในการทำงาน Microsoft Power Agent Visual Agent นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ทำการสร้างแชทบอท ด้วยแนวกราฟิกและอินเทอร์เฟซนะคะ Microsoft Power Page ก็คือผู้ใช้งานสามารถสร้างหน้า เว็บและรายงานที่ตอบสนองต่อความต้องการได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเขียนโค้ด ยังมี Power AI Builder นะคะ สามารถช่วยให้ผู้สร้างสามารถปรับแต่งโมเดล AI ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเขียนโค้ด แล้วก็อาชีพที่ 13 ก็คือ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมนะคะ Satellite Internet ที่ทุกคนทั้งโลกสามารถเข้าถึงได้จริงโดยไม่มีการ ใช้สัญญาณเสาสัญญาณนะคะ ไม่ต้องใช้เสาสัญญาณแล้วเป็นอินเทอร์เน็ตดาวเทียม อันที่ 14 ก็คือ 6G อินเทอร์เน็ตที่เรียกกันว่าที่เร็วกว่าอินเทอร์เน็ต 5G ถึง 100 เท่า ทำให้ AI และ IoT เร็วขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นทั้ง AI และ IoT นะคะ ไอที่ 15 คือ Quantum Computing ระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ประมวลผลเร็วขึ้น ผู้วิจัยหลักก็คือ IBM Google ทั้ง 15 อาชีพนี้ก็คือเป็นอาชีพที่พวกเราชาว IT เนี่ยอาจจะต้องคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่า อาชีพอ่านบทความทางด้านไอทีจะมีการกล่าวถึงเรื่องเหล่านี้กันมากขึ้น ก็ จะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้น 15 อาชีพทางไอทีทางนี้ เราจะได้พบเจอกันบ่อยๆในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้ก็ได้มาสรุป 15 อาชีพที่น่าสนใจให้ชาวไอที ได้มีความรู้มากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะพยายามที่จะคิดคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาให้ได้นะคะ ก็ปีหนึ่งอย่างน้อยก็ 3-4 คอนเทนต์นะคะ เพื่อจะให้พวกเราชาวไอทีได้มีการพบปะพูดคุยกัน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกคนค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ